ก็ได้ขึ้นมาถึง จุดสุดยอดแล้วครับ สูงสุดแค่นี้นะครับเนี่ย ไปครับ ไปเก็บภาพสวยๆงามกับโอเล่ไปไปต่อครับผม เดี๋ยวก็ได้ลงเขาครับลงเขาอีกฝ่ายหนึ่ง เดี๋ยวไปต่อกันครับ นั่งพักเอาแรงกันก่อนครับ ก่อนจะลงจากเขา ไปชมอีกฝ่ายหนึ่งครับ นั่งพักเอาแรง เหนื่อยครับ เหนื่อยหอบขึ้นสูงนี้นะครับ สูงมากๆอยู่ครับ นะครับแต่ติดตามกันต่อไปครับ
โอเค
นี่แหละครับ เดี๋ยวลงไปชมกันครับ เนี่ยลงไปลงเขา เดี๋ยวไปชมจุดนี้ครับ ชนมาจุดใหม่ นี่เขาลูกที่สองครับ อีกฝ่ายหนึ่งครับพี่ครับผม เดี๋ยวชมกันเลยครับ ติดตามครับ บันไดจุดนี้ เสียวมากๆเลยครับ เสียวขนาดเลย warning ว่าซั่นครับเนี่ยบันไดมันเป็นบันบันไดวงเวียนครับ บันได รอบๆลงมาครับ สองชั้น โอเล่ก็ได้มาถึงชั้นล่างแล้วครับ นะครับ ตามมาเบิ่งครับ นี่จุดแสดงหนังซีรีส์ครับผม นี่อีกฝ่ายหนึ่งครับ อีกเขาลูกหนึ่ง เดินข้ามเขามาครับ ขึ้นเขาลงเขามามาถึงจุดจุดนี้แหละครับ นี่แหละครับ จุดแสดงหนัง ซีรีส์ครับผม ไปเบิ่งครับ มันเป็นผา เป็นผาม่านครับผาม่านผาม่านชัน สวยงามครับ สวยงามครับผม เบิ่งครับ เป็นหินครับ เป็นหิน เป็นผา เป็นแบบผาม่านนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ สุดยอดครับผม หินผาม่าน เป็นหิน เป็นแบบชั้นๆ สวยงามครับ แบบธรรมชาตินะครับ คนบ่ได้สร้างขึ้นเองนะครับ ธรรมชาติครับผม สวยงามมากๆครับ เป็นชั้น มองเบิ่งไกลๆเป็นแบบเป็นผาเป็นม่านครับ มาครับ มาตามรอยซีรีส์กับโอเล่ครับผม มาตามรอยซีรีส์ เที่ยวผาม่านนำกันครับผม สวยงาม หนังซีรีส์แสดงจุดนี้แหละครับผม สุดยอด ต่อครับผม เก็บภาพสวยๆงามๆ ไปกันต่อ ยังมีอีกหลายที่ครับ เก็บภาพสวยๆงามๆกับโอเล่ครับผม ฝากพี่ฝากน้องให้ได้ชมเมื่อนะครับ ไปครับ ไปกันต่อเลยครับผม หินผาม่านประทับใจมากครับผม หินผาม่าน สวยงามขนาดครับ หาชมได้ยากอยู่ครับผม ไปครับ ชมไปครับโอเล่ ชมกันไปเลยครับผม ยังมีอีก มีอีกเยอะ ไปครับ ติดตามกันไปครับผม หนังซีรีส์เรื่องนี้ก็ชื่อว่า ตำนานแห่งท้องทะเลสีฟ้า
씀드립 니다.
ไปหากดกันชม ไปชมเบิ่งเลยครับ
감염병 의 예방 및 관리에 관한 법률.
ก็เริ่มเดินเหนื่อยกันแล้วครับ เดี๋ยวจะย้อนกลับลงไปหารถแล้วครับ ลงเขาอีกครับ เดี๋ยวก็ได้เก็บวิวบรรยากาศลงเขาไปเบิ่งครับ ไปครับ ติดตามชมกันไปต่อครับ ยังมีอีกครับ เก็บภาพตอนลงครับผม ชมมุมสูง ลานจอดรถ จุดเริ่มต้นที่ขึ้นมาครับผม ไกลเด้อครับ สูงครับ เขาลูกนี้ก็บ่ใช่ย่อยเด้อครับ สูงครับผม ขี้เกียจเดินขึ้นเขาก็มีรถไฟบริการครับ ค่าบริการรถไฟ ห้าพัน วอนต่อคนครับ นี่ครับ รถไฟบริการ เขามาครับ เดินลงมาเรื่อยๆครับผม ไปหาที่จอดรถแล้วครับ เนี่ยครับ ลงมาหาจุด มาก็หาซื้อของฝาก ของฝากไปกินครับ หาซื้อของฝากติดไม้ติดมือกันไปนะครับ ของชอบของอร่อยครับ ของพูชอน จังหวัดพูชอน พูชอน พูชอนครับ ผมขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ที่เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ เอาละครับ โอเล่ก็ได้ขอจบคลิปไปที่ซ้ำนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ